วันนี้จะไปไป
ครับ
ไปไปร้องเพลงที่ไหนเนี่ย
ไม่ครับ
มาเชียร์เพื่อนเหรอ
ครับ
โอ้แล้ว
มาเชียร์เพื่อนพี่ครับ
ซ้อมที่เดียวกัน
ใช่ครับ
แล้วบอกแล้วบอกเสมอสิงห์ว่าไงวันนี้ไม่ไม่เสมอนะไม่เสมอวันนี้ชนะนะบอกว่าไง
ก็ ก็เดินเดินต่อยเดินออกอาวุธไปเลยเพราะว่ากระดูกเขาก็ไม่ถึงเราอยู่แล้ว
โอ้โห แล้วยอดผามีโปรแกรมชกเมื่อไหร่ครับเนี่ย
ก็ ยังไม่มีครับ
ไม่มีโอ้โหนี่แต่งตัวเหมือนมนแคนแก่นคูนเลยเว้ยเอาเอาเอาเสมอสิงห์
ครับผม
เป็นไงบ้างวันนี้เอาเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้หมายถึงบอกว่าไงนะ
นี่ ก็บอกว่าเริ่มต่อยดีเริ่มพัฒนาฝีมือขึ้นมาเพราะว่าปก้ติเป็นมวยถอยก็
โอ เออ
ออกอาวุธไม่ค่อย
วันนี้อะไรเข้าสิงไปเดินอย่างเงี้ย
อะไรต้องซ้อมปรับปรุงใหม่ครับ
เรือ
แบบต้องปรับการสไตล์การชกใหม่ครับ
เพราะ งวดก่อน ป๋าบอกว่าถอยมากไป
ใช่ครับ
งวดนี้งวดนี้ต้องเดินใช่ไหมแต่ว่าเห็นป๋าว่าไอ้ขยันมากกว่านี้แล้วก็คางเคืองเห็นบอกว่าคางอะไรอ่ะ
ครับผม ครับ ครับต้องเล่นกล้ามขาเยอะๆครับ
โอ้เล่นกล้ามเพราะว่า คางเปาะเหรอหรือไง
ครับครับผมก็มีโดน
คางกระจกคางกระจกเขาเรียกคางกระจก
ฮะ คางกระจก
อ่า
คางเปาะ
ครับ
เอาเอาเอาเสริมเหมือนที่ป๋าบอกนะ
ครับผม
พอใจขนาดไหนหนู
ก็วันนี้พอใจมากครับก็หายไปสามเดือนที่แรกนึกว่าตัวเองจะอืดครับแต่ก็ต่อยได้ต่อยได้ดีมากครับ
เออ เออ เหรอมีมีมีตรงไหนที่คู่ต่อสู้ทำให้เราแบบกังวลไหม
ที่ตามแผน ก็ต้นๆครับ
ต้นต้นยกไหน
อาวุธ ประมาณยกหนึ่งยกสองครับอาวุธหมัดหมัดสองหมัด
อ๋อแรกแรก แรกแรกแรกใช่ไหม
ผมขออนุญาตแป๊บดิ
เอาเลยครับเลยเอาเลยเอา
หายหายไปเพราะไปคัดเลือกทหาร
อ๋ออ๋อ เอาก็จับก็จับก่อน
หายไปเพราะไปคัดเลือกทหาร
อ๋อไปคัดเลือกเหรอพี่พี่อะ
คัดเลือกทหารแล้วก็
ที่ไหนที่ไหน
ที่สุรินทร์ครับ
กลับมา
ติดไหม
ไม่ครับ
อ๋อแล้วทำไมไม่สมัครไปเนี่ยช่องช่องเอ่อช่องลบช่องอะไรเขายังมีอยู่เลย
ว่า ต่อยต่อยต่อยมวยดีกว่าครับ
ไอ้นี่มันกลัว
ต่อยมวยดีกว่าเหรอไปเป็นทหารต่อยมวยก็ได้ไม่ใช่เหรอ <laughs> อยากเจอใครมีไหมในใจอ่ะ
ก็แล้วแต่โปรโมท
เคยแพ้ใครมาเอา เคยแพ้ใครมาสองสามไฟต์น่ะ
แพ้สเตฟานแล้วก็ฤทธิชัยครับ
อยากแก้มือใครเอาเนี่ยพี่ชายอยู่เนี่ย
อยากแก้อยากแก้มือฤทธิชัยมากกว่า
แก้มือใคร วิชิชัยเหรอ
ครับผม
พิกัดเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบหกเนี่ย
ร้อยยี่สิบหกวันนี้เจ้าพิกัดเท่าไหร่หนู
ร้อยยี่สิบหก
อ๋อร้อยยี่สิบหกร้อยยี่สิบหกเป็นพิกัดที่เราที่สุดของเราเลยใช่ไหม
ครับ ใช่
ได้ไหมพี่พี่ได้ไหม
ก็ ก็ชกกันได้ครับฤทธิชัยก็ยี่หกยี่เจ็ดอะเวทเดียวกัน
ชกกันได้ เออเออ เอาก็มีโอกาสเจอกันนะ
ครับ แต่ส่วนมากก็ฤทธิชัย ยี่หกก็จะตึงๆหน่อยร้อยยี่หก
อ๋อครับผมครับผม
ก็จะตึงๆหน่อย
อ่าอ่าอ่า
อ่าตัวก็ฤทธิชัยก็ชกที่กับเพชรบางธงที่สมุยก็ร้อยยี่สิบเจ็ด
อ๋อร้อยยี่สิบเจ็ดร้อยยี่สิบหกร้อยเก่งเนาะก็พอกันไอ้กลางวันพอได้อยู่
ครับ ครับ แต่แต่ถ้าร้อยยี่สิบเจ็ดก็อาจจะเป็นไปได้เพราะเสมอสิงห์ชกเวทร้อยยี่สิบห้ายี่สิบหก
โอ้
ครับ
ครับผมก็สองสามสองสามพิกัดนี้เอาล่ะครับผมอายุเท่าไหร่หนู
ครับ ครับ
อายุย่างยี่สิบเอ็ดครับ
ฝากพี่น้องติดตามหน่อยน้อง
ก็ฝากติดตามไฟต์ต่อไปด้วยครับผมจะพัฒนาฝีมือให้ดีกว่านี้ครับ
ชื่ออะไร ชื่ออะไร
ชื่อเสมอ
ชื่อ เสมอสิงห์วันนี้ไม่เสมอนะวันนี้
ครับผม
โอเค